สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ เช้านี้นะคะยังมีฝนอยู่ทางภาคเหนือแนวจังหวัดน่านค่ะ ช่วงกลางวันอากาศร้อนอาจมีฝนได้บางพื้นที่ใกล้แนวภูเขาในภาคต่างๆค่ะ ใครที่รอฝนชุดใหญ่ค่ะในช่วงหลังสงกรานต์ไปนะคะ ส่วนพายุหมุนเขตร้อนลูกแรกของปีนี้ค่ะ ชื่อมาลากัสจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้ แต่ค่ะไม่มีผลกระทบกับบ้านเรานะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายนกันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ และน่านค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังอ่อนค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง โดยที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 เมษายน หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ ในช่วงวันที่ 15-16 เมษายน คาดว่าจะมีความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นค่ะ อีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับประเทศไทยมีอากาศร้อนค่ะ ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รวมถึงมีฟ้าผ่าด้วย ขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ซึ่งอาจได้รับอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้ โดยจะเริ่มทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนค่ะ ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ สำหรับภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนค่ะ พัดปกคลุมตลอดช่วง ทำให้ภาคใต้ยังมีฝนบางแห่ง ฝนจะเพิ่มขึ้นหลังวันที่ 16 เมษายน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนด้วยค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ คลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย